กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับผมมากันในยามเย็นๆนะครับพี่สนใจรายการใดครับพี่ติดต่อสอบถามครับ 0620890157 ครับ ID Line นะครับ 0620890157 ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผม วันนี้ครับพี่มากันในยามเย็นๆเนาะประมาณสัก30 รายการแล้วกันนะครับพี่นะสนใจสอบถามกันได้นะครับผม วันนี้เป็นเบญจภาคีโดยเฉพาะเลยนะพี่นะพระสมเด็จโดยเฉพาะเลยครับพี่ นะครับผมมาตอนเย็นๆครับพี่หมายเลขหนึ่งครับนี่ หมายเลขหนึ่งครับพี่องค์นี้ครับนี่เนื้อหาเป็นไงนะครับเนื้อหาหนึบนุ่มเลยพี่นะครับนี่ นะครับ พิมพ์ใหญ่ครับพี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ หมายเลขหนึ่งนะครับพี่เดี๋ยวเราไปกันเร็วๆเลยเนาะ นะครับรายการละ500 บาทนะครับ500 บาททุกรายการนะครับนะ500 บาททุกรายการครับพี่สนใจสอบถามได้นะครับ มากันในยามเย็นๆเนาะพี่เนาะเดี๋ยวน้องปรับเวลาใหม่นะครับคือตอนเช้านะครับจะลงไม่เกินนะครับ8 โมงเช้าของทุกวันเนาะนะครับในยามเย็นๆก็จะไม่เกินบ่าย 3 โมงแล้วกันพี่ นะครับเอาไปเกินบ่าย 3 โมงแล้วกันนะครับนะ นี่500 บาทครับหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองครับ นะครับหมายเลขสองครับนี่นะครับพี่นะ นะครับท่านใดนะพี่นะที่นะครับนี่โทรมานะครับพี่นะสั่งนะครับเนี่ยที่ไม่มี add ID Line กันเนี่ยนะครับผมเนี่ยผมกลัวมากเลยนะพี่นะ นะครับ add ID Line มา ดูภาพก่อนดีกว่าพี่นะครับมันจะได้ไม่ต้องเสีย เที่ยวนะครับพี่นะเพราะว่าน้องจัดส่งไปแล้วเนี่ยนะครับน้องเสียค่าจัดส่งด้วยนะครับพี่นะ นะครับเห็นใจกันหน่อยนิดนึงนะครับพี่ เนี่ยส่งรูปขอรูปภาพเพิ่มเติมได้พี่นะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมส่งหากันได้พี่ขอ add มาคุยกันนะพี่นะ add มาเพิ่มเพื่อนขอรูปภาพดีดูกันดีกว่าพี่ นะครับไม่งั้นเดี๋ยวส่งไปเดี๋ยวไม่ตรงอีกน้องก็ นะครับแบบว่าเหมือนยังไงอะ มันก็ใจไม่ค่อยดีนะพี่นะเหมือนแบบว่า น้องก็กังวลใจนะครับพี่ว่าเอ้ยส่งของไม่ตรงอะไรเงี้ยน้องตรงตลอดนะพี่นะ ต้องรบกวนดูดีๆหน่อยนะครับพี่หมายเลขสองครับ500 บาทครับ หมายเลขสามครับพี่นี่หมายเลขสามครับเนื้อหาเป็นไงพี่ นะครับเนื้อหานี่ดูเม็ดนะครับนี่ นะครับเนื้อหาสวยๆนะครับพี่วันนี้คัดมานะครับในยามเย็นๆครับพี่นี่ นะครับมาในยามเย็นๆนะครับนะสวย จัดเลยนะพี่นะครับเนื้อหานุ่มๆครับหมายเลขสามครับ500 บาท หมายเลขสี่ครับนี่หมายเลขสี่เป็นฐานแซมนะ ครับนี่ฐานแซมบางขุนพรหมนะพี่ นะครับเห็นใบหูชัดๆนะพี่นะนี่นะ ครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำต่างๆครับพี่ด้านหลังครับ นี่ครับ ช่วงเช้าจะพบกันไม่เกิน8โมงเช้าเนาะพี่เนาะ นะครับช่วงบ่ายๆก็ ไม่เกินบ่าย 3แล้วกันนะพี่นะเดี๋ยวน้องจะลงไลฟ์นะครับนี่ก็ ฝากพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะพี่นะหมายเลข4ครับ500บาทครับ หมายเลข5ครับ นี่หมายเลข5มีอะไรเหลืองๆตรงนี้ติดด้วยนะพี่นะ เนี่ยมีคราบอะไรติดอย่างเงี้ยนะครับหมายเลข5นะครับ พระสมเด็จชุดนี้นะพี่นะเนี่ยได้บ้านหลังใหม่มานะครับนี่ นะครับเดี๋ยวช่วง มืดๆจะไปอีกนะพี่นะช่วงมืดๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะออกเดินทางอีกไป ดูอีกเนาะพี่เนาะ หมายเลข5ครับพี่500บาทครับหมายเลข6ครับ นะครับหมายเลข6องค์นี้พี่ดูเนื้อหาสวยจัดเลยนะ ครับเนื้อหาสวยจัดเลยพี่นะครับนี่ นะครับนี่ดูเม็ดนี่ดูเปลือกไม้รากไม้ต่างๆพี่ นี่ครับพี่ดูเนื้อหาครับเนื้อหามวลสารครับน้ำมันตั้งอิ้วครับพี่ออกสีน้ำตาลเข้มๆครับ นะครับหมายเลข6ครับ หมายเลข6นะ หมายเลข7ครับพี่ไปกันแบบไวๆครับนี่หมายเลข7ครับ ดูสะเก็ดเม็ดดำๆเพียบเลยนะพี่นะ นะครับสะเก็ดดำๆเพียบเลยอันนี้นะครับเม็ดมวลสาร นะครับเนื้อหานี่ นะครับเม็ดดำๆนี่เพียบเลยนะครับพี่นะองค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับเนื้อหานุ่มๆเก่าถึงยุคนะครับพี่นะ นี่ครับสมเด็จ ลองดูนะครับนะน้องไม่ได้แยกพิมพ์นะครับนะพี่นะเนี่ยสนใจพิมพ์ไหนลองเลือกดูนะครับเนี่ยพี่ท่านใดมีนิ้วจีวรนะพี่นะครับมีนิ้วจีวรติดนะครับพี่ท่านใดแบบแยกพิมพ์ไม่เก่งเนาะพี่เนาะลองดูนะครับ น้องมาแบบไลฟ์แบบเรียวๆครับพี่หมายเลข7ครับ500บาททุกรายการเนาะ500บาทนะครับพี่ต่อไปหมายเลข8ครับนี่ นะครับเนื้อยับเนื้อย่นอย่างนี้เลยครับพี่หมายเลข8ครับ นะครับก้อนมวลสารครับพี่นี่ นี่นะครับนะเอา สวยๆนะครับพี่ หมายเลข8ครับ ต่อไปหมายเลข9ครับพี่ หมายเลข9ครับนี่สมเด็จครับดูเม็ดก้อนนี้นี่พี่ นะครับเม็ดก้อนนี้นี่สวยๆนะ สัก30รายการเนาะพี่เนาะมากันในยามเย็นนะครับนี่ เนื้อหานี่พี่ดูดิ หนึบนุ่มเลยนะพี่นะหนึบนุ่ม หมายเลข9ครับพี่ หมายเลข10ครับ นะครับพี่หมายเลข10นะครับนี่ น้องจะส่งของให้ทุกวันนะครับพี่นะจะส่งของให้ทุกวันนะครับนี่ ลองดูนะครับพี่นะสวยถูกอกถูกใจรายการไหนครับ สอบถามได้ครับพี่ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่สวยๆทุกองค์นะครับเนื้อหาถึงยุคแน่นอนนะพี่นะ ดูดิ นะครับความเก่าครับพี่ มวลสารดีๆครับพี่นี่นะครับหมายเลข10ครับ ไปหมายเลข11ครับหมายเลข11เป็นบางขุนพรหมครับนี่นะครับเป็นบางขุนพรหมองค์นี้แบบ แห้งมากแล้วพี่นะเนื้อหามวลสารเนี่ย นะครับผม นี่นะครับหมายเลข10ครับนี่ เนื้อหาสวยจัดเลยนะพี่นะเนื้อหาสวยจัดเลยพี่ องค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับนะบางขุนพรหมองค์นี้ เนื้อเก่าแห้งเลยพี่นะครับหมายเลข10ต่อไปหมายเลข11ครับ นี่ครับผมหมายเลข11ครับพี่ดูดิ นะครับแตกลายงาสวยๆเลยพี่ สักครู่นะพี่นะนี่หมายเลข12นะครับนี่น้องพูดผิดนี่นะครับนี่หมายเลข12นะ องค์นี้หมายเลข12ครับพี่ นะครับนะดูเนื้อหาดิพี่นะครับ หมายเลข12ครับพี่ ต่อไปครับพี่ต่อไปครับหมายเลข13ครับพี่หมายเลข13นี่ออก เหลืองนะพี่นะออกเหลืองน้ำมันตั้งอิ้วเลยพี่นะครับนี่ดูเม็ดมวลสารนี่พี่เม็ดดำนะครับเม็ดขาวเม็ดเขียว ต่างๆนะพี่นะเม็ดมวลสารนี่ดูเพียบเลย เนื้อหาเก่ามากครับพี่ นะครับนะนี่ สวยมากนะครับพี่นะสวยมากนะครับ หมายเลข13ครับองค์นี้สวยเลยพี่นะหมายเลข13ครับ หมายเลข14ครับ นี่นะครับนี่ เก่ากึกครับพี่หมายเลข14นะครับส่องความหนึบนุ่มครับพี่นี่หนึบนุ่มแน่นอนนะครับพี่ นะครับนะนี่ซุ้มเป็นตั้งเลยนะพี่นะซุ้มเป็นตั้งเลยครับพี่หมายเลข14ครับ หมายเลข15ครับ หมายเลข15ออกพระสีออกนวลๆนะพี่นะออกนวลๆเหลืองๆครับพี่ นะครับนี่ดูรอยมี รอยยุบรอยย่นครับพี่นะครับนี่ด้านหลังครับ รอยยุบรอยย่น นี่ครับพี่ สวยๆครับพี่ดูเนื้อหาดิพี่นะครับนี่ เนื้อหาวัดระฆังนะครับนะเนื้อหาวัดระฆังครับพี่หมายเลข15ครับ ต่อไปครับพี่หมายเลข16ครับ นี่นะครับนี่เนื้อหาวัดระฆังพี่นะครับโซนเดียวกันเลยพี่ นะครับหมายเลข16ครับ นะครับนะเนื้อหา หนึบนุ่มครับพี่เนื้อหานี่ปึกปักเลยนะครับนะ ครับซุ้ม นะครับพิมพ์ทรงสวยเลยพี่ นะครับนี่เนื้อหามวลสารด้านหลังครับ เม็ดแดงๆครับพี่ นะครับหมายเลข16ครับพี่ ต่อไปหมายเลข17ครับ นี่นะครับหมายเลข17นะครับนี่ นะครับ นี่นะครับพี่เนื้อหามวลสารพี่หมายเลข17สวยมากเลยนะพี่นะสวยมากๆครับพี่ แตกลายงาครับพี่ หมายเลข17ครับพี่ ต่อไปครับหมายเลข18ครับ นะครับนะหมายเลข18ครับนี่ออก แกบ ปูนเปลือกหอยนะพี่นะนี่จะมีความหนึบนุ่มนะครับนะนี่ ครับพี่ เนื้อหามวลสารครับ สมเด็จวัดระฆังนะพี่นะเนื้อหาดูนี่พี่นะครับปึกปักเลย นะครับเนื้อหาปึกปักนะ ครับพิมพ์ทรงสวยเลยพี่นะครับวัดระฆังองค์นี้นะพี่นะหมายเลข18ครับพี่มีบิ่นตรงนี้นิดนึงนะครับนะ แต่ก็ฟอร์มพระก็ยังดีอยู่อ่ะพี่นะครับฟอร์มพระก็ยังดีอยู่ครับพี่ ด้านหลังนี่เป็นคลื่นเป็นรอยอย่างนี้เลยนะพี่นะนะครับหมายเลข18 หมายเลข19ครับ หมายเลข19ครับนี่ฐานแซมคมๆเลยพี่นะครับฐานแซมคมๆเลย นะครับเป็นสมเด็จ นะครับนี่พิมพ์ฐานแซมนะองค์เนี้ยนะครับนะ น้องจะทราบก็ประมาณนี้นะครับมีฐานแซมพิมพ์ใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ไม่แม่นเท่าไหร่นะพี่นะแต่ นะครับเนี่ยโดยรวมเนื้อหาเนี่ยพี่นะครับสวยเลยดูดิ นะครับนะสวยเลยพี่นะครับหมายเลข19ครับพี่ฐานแซมนะ ไปหมายเลข20ครับ นี่หมายเลข20ก็ฐานแซมนะพี่นะนี่ฐานแซมครับนี่ นะครับเห็นเส้นบางๆพี่นะครับแล้วดูเนื้อหานี่เนื้อหาวัดระฆังครับพี่ นี่นะครับดูเนื้อหานี่ นะครับนะ สวยมากนะครับนี่นะครับ หมายเลข20ครับพี่ฐานแซมครับ หมายเลข21ครับ หมายเลข21ครับเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่พิมพ์ใหญ่ครับพี่องค์นี้ นี่นะครับนี่ดู มวลสารนะพี่เป็นก้อนเบลอเลยนะพี่นะบริเวณนี้ครับพี่ นะครับนี่นะครับ เนื้อหาสวยๆครับพี่เนื้อหาสวยๆนะครับนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะพี่นะในช่วงยามเย็นๆนะครับนะ นะครับ หมายเลข21ครับพี่ นะครับไปหมายเลข22ครับ หมายเลข22ครับพี่เก่ากึกเลยพี่นะครับนี่ดูนี่ นะครับเก่ามากนะพี่นะดูดิคราบนี่ นะครับคราบเก่านะครับพี่นะดูดิ วัดระฆังครับพี่ เนื้อหามวลสารดีๆครับนี่ วัดระฆังครับ นะครับหมายเลข22นะพี่นะ22ครับ ต่อไปครับพี่หมายเลข23ครับ นะครับนะ23นี่ นี่ครับพี่เนื้อหาสวยๆกิ๊บๆครับพี่นี่ นะครับ เนื้อหาสวยเลยนะพี่นะเนื้อหาสวยเนื้อหาดีเลยอะพี่ดูดิ หมายเลข23นะครับนะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับไม่ชัดเจนประการใดเนาะ ต่อไปหมายเลข24ครับ นะครับ24เป็นบางขุนพรหมครับพี่บางขุนพรหมฐานแซมครับพี่ดูเนื้อหานี่ นะครับคราบกรุนี่ นะครับเต็มเต็มนะพี่นะคราบกรุนี่เต็มเต็มนะครับเนี่ยใครชอบแบบเก่าๆนะพี่นะ เนื้อแบบแห้งๆเลยพี่ดูดิ นะครับนี่ นะครับบางขุนพรหมครับพี่ หมายเลข24ครับพี่ ต่อไปหมายเลข25ครับ หมายเลข25เป็น เส้นได้นะพี่นะพิมพ์เส้นได้นะครับนี่บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับพี่ดูเนื้อหา นะครับนะเนื้อหาครับพี่องค์นี้ครับ หมายเลข25ครับพี่ นะครับมวลสารนี่พี่ดูในมวลสารนี่ นะครับนี่แตกธรรมชาตินะพี่นะแตกธรรมชาติครับรอยแยะรอยอะไรเนี่ยนะครับผมหมายเลข25ครับ หมายเลข26ครับ นะครับนี่หมายเลข26เก่ามากนะพี่นะในชุดนี้นะครับดูดิ นะครับดูคราบเก่าพี่นะครับแล้วเนื้อหานี่นุ่มเลยนะ ครับเนื้อหานี่หนึบหนับอะพี่นะครับนะ นี่ครับพี่ นะครับหมายเลข26ครับ ต่อไปครับหมายเลข27ครับ นี่นะครับหมายเลข27พี่ดูพิมพ์นี่ นะครับนี่หมายเลข27นะครับดูดิดูนี่นะครับนี่ความหนึบความมันนะพี่นะความหนึบความมันนี่ หมายเลข27ครับพี่นี่องค์นี้ครับ สวยเลยนะพี่นะหมายเลข27ครับพี่ <coughs> หมายเลข28ครับ นี่พี่นะครับนี่หมายเลข28พี่เนื้อหาโซนเดียวกันเลยพี่นะครับมาจากที่เดียวกันครับนี่ นะครับเม็ดมวลสารต่างๆครับพี่นี่ นะครับนะสวยๆพี่นะครับนี่ เส้นสายสวยๆคมๆอ่ะ นะครับพี่ดูดิ นะครับหมายเลข28นะครับนะหมายเลข28ครับพี่ หมายเลข29ครับ นี่นะครับหมายเลข29ครับนี่ ฐานแซมนะพี่นะบางขุนพรหมครับพี่ตรงนี้ สุดจัดนะครับพี่นะสุดจัดเลย นะครับนี่29ครับ นะครับผมต่อไปรายการที่30ครับพี่รายการสุดท้ายนะครับในยามช่วงบ่ายๆพี่นะครับนี่ <coughs> นะครับรายการที่30ครับพี่ สนใจรายการไหนนะครับพี่ติดต่อสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่นะในไลฟ์ไม่ชัดเจนอย่างไรนะครับติดต่อสอบถามโทรคุยกันได้นะครับพี่นะ นี่ครับ บ่ายๆนะครับในยามเย็นๆนะพี่นะเป็นพระสมเด็จครับพี่ มาแบ่งปันกันนะครับนะ นะครับหมายเลข30ครับพี่ นะครับผมวันนี้ก็ มี30รายการเนาะครับพี่เนาะมาแบ่งปันกันนะครับนี่ พี่ๆท่านใดนะครับสนใจรายการไหนติดต่อสอบถามได้นะครับพี่นะฝากช่องทางการติดต่อครับ 0620890157 ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับหรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับพี่นะ วันนี้ผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยด้วยนะครับพี่นะพบเจอใหม่ปีหน้านะครับ สวัสดีครับ